คำเตือนก่อนใช้สมุนไพรควรปรึกษาแพทย์แผนไทย หรือหมอสมุนไพรตามที่อยู่บ้านท่าน ผู้หญิงมีครรภ์ห้ามรับประทาน ด้วยความปรารถนาดีจากเสน่ห์มาแล้ว
ครับ สวัสดีครับผม เสน่ห์มาแล้ว มาพบมาพ้อเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องน้องๆคือเก่า ทางไทย ทางลาว ทางยุโรป เหนือสารใต้ออกตก มาเข้ามาฟังพี่น้อง เข้ามาฟังเรื่องสมุนไพรนำกัน ว่าสมุนไพรแต่ละตัวสมุนไพรแต่ละอย่าง มันเป็นแนวใด มื้อนี้เสน่ห์มาแล้วสิพามาเบิ่งสมุนไพรหยัง ถ้าท่านเห็นท่านสิร้องอ๋อว่าสมุนไพรตัวนี้เคยเห็นและก็เคยกินทั่วประเทศไทย และก็อาจสิฮอดต่างประเทศพี่น้อง คือ สมุนไพรตัวนี้ คนกินประจำแต่อาจสิบ่รู้ว่า สรรพคุณทางยาเพิ่นมีหยังเนาะพี่น้องเนาะ ว่าแล้วกลับมาเบิ่งนำกันพี่น้อง ครับผมนี่คือสมุนไพรที่ว่าเด้อพี่น้องเด้อผมสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งนี่คือ มะละกอพี่น้องไผก็เคยเห็นไผก็เคยหูจัก มะละกอหยังจังสิเป็นยาตาเสน่ห์ เน้นว่าย้ำว่าให้เป็นมะละกอตัวผู้เด้อพี่น้องเด้อ มะละกอตัวผู้มันจะเป็นดอกแบบนี้พี่น้อง เป็นปุ้มเป็นปุ้มแบบนี้ แล้วก็กิ่งก้านสาขายาวยาวแบบนี้พี่น้องยาวเข้าไปแบบนี้ ก้านเขาเรียกมะละกอตัวผู้นะพี่น้องนี่นี่นี่ก้านของเพิ่นเป็นแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก้านยาวเข้าไปนี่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  แล้วมันก็สิบ่เป็นหมากพี่น้อง หรือบางต้นอาจจะเป็นหมากเด้อพี่น้องเด้อมะละกอตัวผู้นี่ก็ได้ ก็บ่แน่เสมอไป บางต้นจะเป็นหมากเป็นลูกให้คนได้อยู่ได้กิน แต่สรรพคุณทางยาเพิ่นมีหยังบ่ สรรพคุณทางยาของเพิ่นเอาส่วนใดเขามาเฮ็ดสรรพคุณทางยามาเบิ่งนำกันพี่น้องนี้ สรรพคุณทางยาของเพิ่นคือเอาส่วน รากเด้อพี่น้องเด้อนี่นี่นี่ผมจะพูดให้เบิ่ง นี่รากของเพิ่นพี่น้อง สรรพคุณทางยา เอารากเพิ่นเลยเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดหยังได้ซอยบำรุงกำลังท่านหญิงท่านชายได้อย่างดีเด้อพี่น้องเด้อ ซอยบำรุงกำลัง เอาไปเข้ากับยาตัวอื่นๆได้ดี สอง ซอยบำรุงน้ำนมท่านผู้หญิง ก็ได้พี่น้อง ย้ำว่าต้องเป็นมะละกอตัวผู้เด้อใส่ส่วนรากของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ซอยบำรุงน้ำนมของสตรีได้อย่างดี สาม ซอยแก้กามโรคหรือโรคหนองในนั่นแหละพี่น้องแม่นไผเป็นโรคหนองใน เหมาะสำหรับกับท่านชาย หรือท่านหญิง ที่บอกสะดวกไปโรงพยาบาล ที่อยู่ไกลโรงพยาบาลเหมาะสำหรับกับท่านอยู่กลางโคกกลางป่า ทั้งไทยก็ได้ทั้งลาวก็ได้ทั้งเหนืออีสานออกตกได้เบิดพี่น้องก็ใส่ได้เบิด เหมาะสำหรับกับท่านที่กันดาร ที่อยู่ไกลโรงพยาบาลไปหาหมอบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ให้ต้มอยู่ต้มกินได้พี่น้องได้ เพิ่นยังสามารถซอยขับนิ่วในไตได้พี่น้อง ถ้าขับนิ่วในไตเอาส่วนรากของเพิ่นนี่แหละพี่น้อง เอาไปเข้ากับยาตัวอื่นเช่นเข้ากับอ้อยดำ เข้ากับหญ้าพันงู กับโคยตาล พี่น้องและสารส้มนิดนึงเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็หญ้ามายาลาบพี่น้อง ให้ท่านต้มกินเลยพี่น้องถ้ามีหญ้างวงสร้างก็เอาหญ้างวงสร้าง ใส่น้ำเด้อพี่น้องเด้อจะซอยขับนิ่วในถุงน้ำดี ซอยขับนิ่วในไตซอยขับนิ่วในกระเพาะปัสสาวะได้อย่างดีพี่น้อง สรรพคุณคือรากของมะละกอนี่สุดยอดพี่น้องนี่นี่นี่ สุดยอดเพิ่นจะสามารถซอย บำรุงกำลังซอยบำรุงน้ำนมนี่พี่น้องเนี่ยเบิ่งสังเกตเบิ่งก้านสาขาเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ นี่ขึ้นไปแบบนี้ระโยงระยางเป็นเป็นง่ายยาวๆแบบนี้เลยพี่น้องนี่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  ง่ายยาวๆออกมานี่พี่น้องนี่นี่ ยาวบ่พี่น้องผู้ นี่แหละครับผมประโยชน์ของมะละกอส่วนมากของเพิ่นตัวผู้ตัวแม่ตัวกระเทยก็สามารถตำ กินแซ่บพี่น้องไอ้เป็นอาหารโปรดของชาวอีสานอย่างดีเลยพี่น้องเด้อ เป็นอาหารทั่วโลกเพิ่นก็กินตำมักหุ่ง ไปต่างประเทศเพิ่นก็กินตำมักหุ่งหมากของเพิ่นทั้งยังเป็นสมุนไพรอีกพี่น้องสมุนไพรทางยาเด้อพี่น้องเด้อใครยังบ่รู้ก็ขอเชิญพี่น้องว่าสมุนไพรทางยามีประโยชน์แนวใดไผเห็นไผฮู้จักแล้วก็ให้บอกต่อเด้อพี่น้องเด้อ ว่ารากมะละกอตัวผู้นี่สามารถ ซอย รักษาโรคหนองในรักษากามโรคบำรุงน้ำนมบำรุงกำลัง ซอยขับนิ่วได้ดีพี่น้องเอาคลิปนี้ก่อนกินก่อนใช้ก็ขอฝากไว้คือเก่า บางคนแพ้สมุนไพร บางคนก็บ่แพ้บางคนกินแล้วหายเร็วบางคนกินแล้วก็หายซ่าแล้วแต่ร่างกายของคน กินแล้วก็ขอให้ท่านอยู่ดีมีแห้งอย่าเจ็บอย่าไข้ให้สุขภาพแข็งแรงทุกท่านเด้อครับเด้อ ก่อนกินก่อนใช้ก็ถามแพทย์แผนไทยหรือแพทย์แผนโบราณตามที่อยู่บ้านท่านนั่นแหละพี่น้องเอาคลิปนี้ก็ขอจบครับผม ขอขอบบุญขอบคุณครับผมขอบคุณครับผมบ๊ายบาย